พี่เสมค่ะ
ว่าไงคะ
หนูเบื่อแล้วเป็นลูกจ้างหนูอยากเป็นนายตัวเองบ้างอ่ะ
อยากเหนื่อยแล้วเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
อยากจะเป็นนายตัวเอง
ใช่ค่ะ
โอ้ยเหมาะเลยหุ่นอย่างหนูพี่แนะนำเลย ต้องซื้อรถคอกกับไอ้เสมไปวิ่งงานเลยลูก รับรองการเบื่อเป็นลูกจ้าง นะเราจะเปลี่ยนความคิดทันที
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
<laughs> เป็นลูกจ้างเหมือนเดิมนะดีแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไร
<laughs> เอาพี่หยอกพี่หยอกอ้าวนะใครที่สำหรับเบื่อเป็นลูกจ้าง อยากจะเป็นนายตัวเอง วันนี้ไอ้เสียมกับเซลล์น้องไนท์แนะนำรถคอกไปทำมาหากิน เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะเอาไปวิ่งงานนะแล่นผลหมากลากไม้ขนปุงขนปลา
ใช่ เอาไปขนวัว
ขนงัวขนควายแกงัวแกควายนะขนผลหมากลากไม้บักเฟืองบักคุดบักกูดบักนาวบักพร้าวส้มโอ
อะไร
แตงโมโหหิ้ว <laughs> เอามาตรงไหนพาดูขาดูรถหน่อยลูก
ป่ะ
ตัวนี้เป็นรีโว 2.8 เพลาลอยปีไหนคะ
ปี 2020 ค่ะ
แม็กยางใหม่เพลาลอยเบิกใหม่นะ
ใช่
เพลาลอยเบิกใหม่เลยจ้ะ
ใหม่มาก
นะไม่40,000โล นะสวยๆเบาะหนัง นะกริบๆเลยล้อหน้าเป็นไงล้อหน้าแม็กสีทอง นะเครื่อง
ใหม่กิฟ
2.8 เพลาลอย นะของแต่งเป็นแสน นะ ไม่ว่าเป็นแม็กเป็นยางเป็นโช้คนะเป็นคอกและที่สำคัญเราแต่งถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ใช่ค่ะ
แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้แต่งให้พร้อม
พอหมด
แล้วน้องไนท์น่ะแต่งเคยแต่งมาหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เคยแต่งนะ
ยังค่ะ
<laughs> แต่งฟรีเหมือนรถไหมหรือว่ามีค่าสินสอด
มีค่ะ
มีค่าสินสอดอยู่นะเอาไม่แต่งฟรีเหมือนรถเหรอ
ไม่ค่ะ
<laughs> เอาตัวนี้ฟรีดาวค่างวด 8,000 นะใครถามหารีโวสีเทาอยากได้ไปทำมาหากิน อยากเป็นเจ้าของกิจการเบื่อลูกจ้าง นะเจ้านายขี้บนจู้จี้จุกจิกพูดเยอะเจ็บคอนะเพื่อนร่วมงานคาเว้าจะพื้นกันอยู่นั้น <laughs> เป็นบ่เว้าพื้นบ่เพื่อนร่วมงานเว้าพื้นกันไหม
ใช่ ไม่ค่ะ
ก็ไม่แล้วก็หนูทำงานกับแม่สองคนเนาะ <laughs> จะไปเว้าพื้นแม่ได้ยังไง ก็หนูมาอยู่สาขาใหญ่อยู่นี่เขาจะเว้าพื้นกันทั้งวันเลย นะถ้าอยากออกจากสังคมเว้าพื้น เราก็ต้องก้าวเข้าสู่ธุรกิจของตัวเองแต่ต้องยอมเหนื่อยนะ
ใช่
ยอมเหนื่อยมากกว่าเป็นลูกจ้างเข้าใจไหมถ
ยอมึเป็นลูกจ้างดีกว่า
งจะไปรอด หรือว่าอยากจะเป็นลูกจ้างดีกว่า
เป็นลูกจ้างเหมือนเดิมเลยค่ะ
<laughs> อ้าวสำหรับใครที่ใจกล้าใจสู้เบื่อเจ้านายเบื่อลูกจ้างอยากจะเป็นนายตัวเองวันนี้ ไอเสียงกับน้องไนท์สานฝันให้เอาคันนี้ไปขับได้เลย
ค่ะ คันนี้ไปขับได้เลย
เอาสนใจติดต่อเซลล์น้องไนท์ได้ที่
เบอร์โทรนะคะ 062-508-5690 ค่ะ แอปบ้านเขียวค่ะ 091-028-6400 ค่ะ
ส่งถึงที่นะ
ส่งถึงที่ค่ะ
แต่ตัวนี้ฟรีดาวฟรีจองแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ
ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
วันนี้ไอเสมกับเซลล์น้องไนท์ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ